เกาหลีตะลึงทั้งสนามครับเรียกว่าเฮลั่นกันเลยทีเดียวครับหลังจากพรพรรณผลงานโคตรโดดเด่นทำทีมงานโค้ชเนี่ยกรี๊ดแตกเลยครับโค้ชฮังซอเองก็วักเดือดเดือดหลังจากที่ IBK ครับสามารถปราบเรดสปาร์คซุปตาอินโดสุดเร้าใจ 3-1 เซตเป็นเกมที่บอกว่าสุดมันจริงๆครับพรพรรณเองก็เล่นได้โดดเด่นมากๆเรียกว่าเป็นหัวใจของทีมเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเกมนี้ชนะได้แบบน่าเหลือเชื่อจริงๆครับซึ่งมาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย ST Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน QR Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง ST Premium Shop เลยนะ
โดยเกมวันนี้ครับก็เรียกว่าสูสีมากนะครับที่ IBK เนี่ยเด่นในเรื่องของเกมรับแต่ก็มีหัวเสาฝั่งซ้ายที่ช่วยเล่นบอลเร็วเป็นบางพักบางจังหวะก็ดีบางจังหวะพลาดบางจังหวะนะครับส่วนใหญ่จะพึ่งบีหลังเยอะครับพึ่งอเบอร์ครอมบีบ้างหัวเสาแต่ว่าตีไกลมากครับเพราะว่าต้อง วงสวิงกว้างหน่อยนะครับสำหรับอเบอร์ครองดีแล้วเขาตีไปก็หนักทุกจังหวะเลยก็มีบางช่วงนะที่อเบอร์ครอมบีเนี่ยตื้อไปเหมือนกันครับเพราะว่าฝั่งเรดสปาร์คจับบล็อกได้เพราะส่งแค่ตัวเดียวจริงๆครับพรพรรณก็ไม่รู้จะส่งให้ใครเพราะว่าตัวเกาหลีเองก็ผีเข้าผีออกครับตีได้บ้างตีไม่ได้บ้างแต่ว่าส่งอเบอร์ครอมบีแล้วเขาตีแรงตีค่อนข้างชัวร์ ถึงแม้ว่าจะมีพลาดบางจังหวะก็ถือว่ายังทำออกมาได้ดีครับตีจนหมดแรงเลยนะสำหรับคู่หูของพรพรรณครับอเบอร์ครอมบีส่วนฝั่งของเรดสปาร์คเองครับวันนี้ก็ถือว่าเกมรับ ค่อนข้างดีนะบอลบุกเองก็ช่วยกันทุกตำแหน่งเลยครับแต่ความผิดพลาดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเรดสปาร์คเอาดีๆก็เป็นทีมที่มองถึงแชมป์ได้เลยนะครับเพราะผู้เล่นแต่ละตัวก็มีตัวเก่าเยอะแยะครับยิ่งได้เมกาวาตีซุปตาอินโดแล้วทำให้ทีมเนี่ยฟอร์มเด่นขึ้นมาเลยในช่วงแรกครับบอลเร็วเนี่ยก็ดีกว่าทุกทีมครับต่างชาติก็ปังแต่ว่าเวลาเล่นกันจริงๆเนี่ยก็มีจังหวะขาดกันเกินนะช่วงหลังมาลูกที่ไม่ควรเสียก็เสียสำหรับเรดสปาร์คครับช่วงนี้ก็แพ้บ่อยหน่อยถึงขั้นแพ้ IBK ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า IBK มาดีจริงๆครับเกมนี้ชนะก่อน2เซตด้วยแล้วเกือบชนะในเซตที่3ครับแต่ว่ามาผิดพลาดในช่วงท้ายเซตโดนเรดสปาร์คเนี่ยแซงได้ซึ่งความชัวร์เนี่ยก็ต้องยกให้ IBK จริงๆครับเด่นกว่าทุกจังหวะเลยและที่สำคัญเนี่ยอย่างหลายลูกเลยที่พรพรรณยกให้อเบอร์ครอมบีแกก็ฟาดยับกันทุกจังหวะวันนี้ต้องบอกว่าพรพรรณเองเป็นหัวใจของทีมจริงๆนะครับทุ่มสุดตัวคือจังหวะเซตหลอกบล็อกรองบอลขุดบอลคือเป็นทุกอย่างทำทุกอย่างและก็ทำออกมาได้ดีมากๆทุ่มกันสุดตัวเลยครับจังหวะจ่ายจังหวะเซตเนี่ยหลากหลายครับไม่ได้เน้นจ่ายย้ำหัวเสาอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญเลยก็คือคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมทุกคนไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าจะไปทีมไหน เล่นกับใครเนี่ยพรพรรณก็กระตุ้นหมดครับคอยพูดกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยแถมยังบล็อกได้ถึง2แต้มเลยนะวันนี้แล้วก็เป็นการบล็อกต่างชาติของเรดสปาร์คทั้งหมดด้วยนะครับทั้งที่ตัวไม่สูงมากนะแต่กระโดดสูงมากพรพรรณแล้วบล็อกเนี่ยคือบล็อกติดเขาตลอดครับ2จังหวะ2แต้มซึ่งวันนี้เพื่อนๆในทีมก็คือองค์ลงกันทุกคนเลยครับทำให้ BK เนี่ยชนะไป 3-1 ขยับขึ้นมาอันดับ 4 ของตารางครับไม่น่าเชื่อจากทีมที่อยู่ท้ายตารางครับสามารถกลับมาขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางได้สุดยอดจริงๆครับ IBK วันนี้แต่ที่ต้องบ่นหน่อยก็คือจังหวะ challenge นะครับจังหวะสุดท้ายในเซตที่ 4 คือแต้มนั้นเนี่ยพรพรรณก็คือเซฟบอลของ IBK ได้ครับบอลจะตกพื้นอยู่แล้วแต่เจ้าตัวกระโดดเข้าไปรองบอลได้คือลีกเกาหลีน่าดูมากๆนะครับจัดดีหมดทั้งกองเชียร์ทั้งบรรยากาศแต่ว่าผู้ตัดสินโอ้โหก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับจังหวะ challenge จังหวะนั้นที่พรพรรณเซฟบอลของ IBK ได้ คือบอลเนี่ยโดนมือของพรพรรณเต็มๆนะแต่ผู้ตัดสินแต้มนั้นให้เล่นใหม่ครับคือแต้มนั้นก็มีชะงักกันอยู่พักหนึ่งโค้ชคิมโมซอนก็ไม่ยอมเหมือนกันพรพรรณเองก็บอกว่าเอ้ยบอลมันโดนคือภาพช้าเนี่ยก็โดนมือจริงๆครับแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ครับแจกใบเหลืองโค้ชคิมโมซอนด้วย คือไม่รู้ตัดสินยังไงนะครับถ้าเป็น VNL เนี่ยก็น่าจะได้นะครับแต้มนี้สุดท้ายก็ต้องเล่นใหม่แต่ว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยฝั่งเรดสปาร์คพลาดเองครับพลาดแล้วก็สุดท้ายก็ยังเป็น IBK ที่ตอกย้ำชัยชนะได้ครับต้องชื่นชมจริงๆครับและก็เป็นพรพรรณนะที่บล็อกได้จังหวะนั้น เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับเกมนี้ซึ่งยอดเยี่ยมไม่ยอดเยี่ยมไม่รู้เลยครับแต่ว่าแฟนๆของเกาหลีชื่นชมพรพรรณมากในเกมนี้เพราะว่าโดดเด่นเหลือเกินเซตหลอกบล็อกคือหลอกทั้งสนามและมีจังหวะหนึ่งที่เจ้าตัวเนี่ยบล็อกได้โค้ชคิโมซอนเองแล้วก็ทีมงานสตาฟที่ใจเฮลั่นกันข้างสนามเต็มๆเลยครับและแฟนเกาหลีคือให้การชื่นชมมากซึ่งแอดก็ได้รวบรวมคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมไปรับชมกันแล้วในคลิปนี้นะครับขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับสามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับพิเศษเพียง59 บาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ 100% ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา59 บาทหากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่คลิปแรกครับเรามาดูกันเลยว่าแฟนเกาหลีจะว่ายังไงกับการเล่นของพรพรรณแบบนี้ซึ่งเมนแรกเขาบอกว่าพรพรรณคุณบ้ามากไม่สิถ้าดูแบบ slow motion ในจังหวะตีต้องชื่นชมพรพรรณแต่ว่าลูกนั้นเขาหยุดลูกบอลได้ยังไง เนี่ยครับคือน่าจะเป็นจังหวะบล็อกนะครับจังหวะนี้ อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าว้าวพรพรรณเก่งจริงๆฉันอิจฉาพรพรรณเขาบ้าบิ่นมากๆสำหรับเกมนี้อีกเม้นหนึ่งครับบอกว่าฉันเห็นภาพของพรพรรณทุ่มเทจนน้ำตาแทบไหลโอ้โหต้องบอกว่าความทุ่มเทเนี่ยเกิน 100% จริงๆครับสำหรับกัปตันผู้พรพรรณของเราทุ่มเทมากๆนะครับคือเป็นทุกอย่างให้ BK จริงๆครับรับบอลขุดบอลแทบจะเป็นทุกตำแหน่งเลยครับตอนนี้เอาล่ะต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าว้าววันนี้เป็นบล็อกของพรพรรณทั้งหมดเธอช่างยอดเยี่ยมจริงๆในวันนี้ยอดเยี่ยมมากครับต้องชมแบบนี้ครับต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าพรพรรณปีหน้าเราจะยังเจอกันใช่ไหมวันนี้เธอน่ารักจังเลยเนื้อคู่พรพรรณก็คืออาเบอร์ครอมบีจังหวะ2คนเล่นเข้ากันมากจริงครับคือเล่นกับอาเบอร์ครอมบีแล้วจังหวะดูจะคลิกกว่าทุกคนนะครับเพราะว่าอาเบอร์ครอมบีความสามารถเขาก็เหนือกว่าผู้เล่นเกาหลีแล้วเซนส์เหมือนจะทันๆกันด้วยนะครับ เอาล่ะต่อที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่า อย่ามัวแต่มองผู้เล่นคนอื่นแต่ว่าพรพรรณเนี่ยโดดเด่นจริงๆในเกมนี้เม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าเนื่องจากพรพรรณมีมาตรฐานที่สูงอย่างแน่นอนจึงมีความต้องการในการใช้งานมากมายภายในทีมโอ้โหโค้ชเนี่ยคือเปลี่ยนช่วงหนึ่งนะเหมือนจะพักพรพรรณเพราะว่าแรงหมดครับแต่ว่าสุดท้ายก็เปลี่ยนพรพรรณกลับมาแล้วทีมก็ดีขึ้นอีกครั้งนะครับต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าการเล่นที่เข้ากันระหว่างพรพรรณและพโยซึงจูนั้นยอดเยี่ยมมากๆอีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าดูคะแนนของพโยซึงจูสิดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากันได้ดีกับพรพรรณจริงๆเข้ากันมากนะครับ เมนต่อมาครับเขาบอกว่าว้าววันนี้พรพรรณเหนียวหนึบจริงๆและยังมีการโยนที่ดีอีกด้วยในเกมวันนี้คือเสียงชื่นชมเนี่ยโอ้โหชื่นชมแบบดีมากๆนะครับต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเม้นต่อมาเขาบอกว่าวันนี้พรพรรณเธอเล่นเกมเก่งจริงๆถ้าดูกันถ่ายทอดสดก็เห็นเซตเตอร์ทำท่าหลอกแต่พอพรพรรณได้เซตดูเหมือนเซตเตอร์จะหลอกบล็อกได้ดีเยี่ยมมากๆโอ้โหเรียกได้ว่าหลอกบล็อกกันทั้งสนามจริงๆครับคือบล็อกของเรสปาร์กเนี่ยตามไม่ค่อยทันแล้วก็จับบล็อกของ IBK ไม่ได้ครับเพราะว่าพรพรรณเซตในแต่ละจังหวะก็ให้เพื่อนตีโล่งๆทั้งนั้นครับต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้พรพรรณยังปรับตัวไม่ได้แต่ว่าวันนี้เราได้ตัวเซตที่ดีที่สุดของเกาหลีมาสู่ทีมแล้วเนี่ยครับบอกว่าพรพรรณเนี่ยคือตัวเซตที่ดีที่สุดของเกาหลีซะแล้วนะครับ อีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าพรพรรณทำออกมาได้ดีในเกมวันนี้และก็ดีมากๆด้วย อีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาครับเป็นเม้นสุดท้ายที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้เขาบอกว่ากัปตันคนใหม่คือพรพรรณเกมวันนี้คุณทำได้ดีมากๆฉันขอชื่นชมคุณนี่แหละครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีครับที่คอมเมนต์กันแบบจุใจเลยคือยกให้เป็นกัปตันด้วยนะเพราะว่า ภาวะผู้นำของพรพรรณเนี่ยมีนะครับเพราะเขาเองก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยแล้วมาเล่นที่เกาหลีก็คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมตลอดแล้วไม่หลุดนะครับสมาธิดีมากไม่หลุดโฟกัสเลยก็ต้องชื่นชมในส่วนนี้ของพรพรรณด้วยนะครับโค้ชคิมโฮซอนเองก็ดูชื่นมื่นปลื้มอกปลื้มใจกันเลยเลยครับเกมวันนี้ยิ้มแก้มแทบฉีกครับสำหรับโค้ชคิมโฮซอนและก็ทีมงานสตาฟเพราะว่า IBK เนี่ย top form จริงๆพรพรรณก็ top form จริงๆเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เร้าใจและก็สุดมันมากๆนะครับซึ่งก็มาตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์กันกับลีกของเกาหลีเพราะว่าผู้เล่นไทยของเรา3คนฟอร์มดีกันทั้งหมดเลยครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ